ทีนี้หลังการแถลงนะคะคุณหมอก็ตอบคำถามสื่อแล้วก็ยืนยันนะคะพร้อมที่จะลาออกจากหัวหน้าพรรคหลังตั้งรัฐบาลเสร็จชี้แจงถึงสาเหตุที่ต้องจับมือกับพรรคสองลุงด้วยนะคะเพื่อให้ตั้งรัฐบาลสำเร็จขณะที่ระหว่างการแถลงข่าวระหว่างการตอบคำถามสื่อเนี่ยนะคะ คุณอั๋วจุฑาทิพย์ค่ะเป็นทีมงานของสสก้าวไกลเนี่ยมีการตะโกนขึ้นมาถามกลางวงเลยนะคะบอกว่าชลน่านจะออกกี่โมงค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันด้วยนะคะ หลังการแถลงข่าวจับมือ 11 พรรคร่วมรัฐบาลค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ตอบคำถามสื่อกรณีที่พรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยโดยบอกว่าไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าแถลงการเนี่ยก็ชัดอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องให้รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลเนื่องจากซีก 312 เสียงเดิมซึ่งมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้นไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ในครั้งนี้จึงจำเป็นต้องให้ทั้งสองพรรคมาร่วมรัฐบาลมิฉะนั้นเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่สำเร็จและจะเป็นผลร้ายต่อประเทศเราจึงทำในสิ่งที่เราเห็นและมุ่งมั่นทำเพื่อประชาชนให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจึงตัดประเด็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปเป็นแนวร่วมหรือว่าไปเป็นนั่งร้านให้กับคนอื่นไปได้เลยค่ะ ผู้สื่อข่าวถามว่านายแพทย์ชลน่านเนี่ยเคยประกาศว่าจะลาออกจากหัวหน้าพรรคหากเพื่อไทยจับมือกับพรรคลุงนะจำได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ คุณหมอชลน่านบอกว่าตนเองก็ตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออกยินดีลาออกแน่นอนแต่เนื่องจากภารกิจของหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จดังนั้นในวันที่มีการเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จสิ้นตนเองจะประกาศอย่างเป็นทางการทันทีค่ะถามย้ำไปอีกนะคะว่าจะลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือว่าตำแหน่งสสด้วยหรือไม่ คุณหมอบอกว่าตนเองประกาศอะไรไว้เนี่ยจะรับผิดชอบในสิ่งที่เคยประกาศไว้โดยไม่ตอบว่าจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยค่ะคุณผู้ชมว่า หลังจากที่นายแพทย์ชลน่านเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอั๋วค่ะเป็นแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและเธอเนี่ยก็เป็นทีมงานของพรรคก้าวไกลด้วยก็อยู่บริเวณนั้นค่ะวันนี้มาฟังการแถลงข่าวด้วยตะโกนถามคุณหมอชลน่านกลางวงเลยนะคะว่าชลน่านจะลาออกกี่โมงนะคะซึ่งคุณหมอชลน่านก็เลยหันไปมองนะคะแต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามอะไรค่ะ
ก็เป็นไปตามประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียที่ขึ้นแฮชแท็กว่าชลน่านลาออกกี่โมงนี่แหละนะครับเพราะว่าวันนี้มีการนัดแถลงข่าวกันตอนบ่าย 2แล้วคุณหมอล่ะจะลาออกตอนไหนอ่ะชัดเจนแล้วนะฮะหลังจากนี้เนี่ยตนเองเนี่ยยินดีจะลาออกแสดงความรับผิดชอบอยู่แล้วหลายคนก็เลยมองว่าอ๋อลาออกจากหัวหน้าพรรคจะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีนั่นเอง
ค่ะ แล้วคุณหมอก็ไม่ตอบประเด็นนี้ด้วยไง
ใช่ไหม นั่นไงนะฮะเอามันก็มาถึงอยู่แล้วไหมอ่ะนะ8+9ใช่ไหมเพื่อไทยอ่ะนะฮะคุณหมอก็เป็นคนหนึ่งที่มีผลงานในพรรค
ค่ะ ใช่
นะ นำตัว เองเข้าไปในการประสาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เจรจาพูดคุยจัดตั้งรัฐบาลขนาดนี้ผมว่าต้องมี
ไหนจะเป็นกันชนเป็นหนังหน้าไฟ
ใช่ ถูก
ให้กับพรรคเพื่อไทย
เป็นให้ทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs>
นะ มันจะไม่ได้สักเก้าอี้เชียวหรือ
ค่ะ
นะก็ต้องรอดูกันต่อไป